ตอนนี้การเดินทางได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว พวกเราได้คว้ามอเตอร์ไซค์คู่ใจเพื่อออกเดินทางไปที่เขื่อนลำตะคอง ไปดูวิถีชีวิตชาวบ้านของลุ่มน้ำลำตะคอง
โอ้ยพยุทธเราเจอพยุทธนะครับนี่พยุทธมาจากนครสวรรค์เลยละครับนี่ครับเรามาเจอกับเจ้าพ่อพาหลงแล้วครับพี่ปอคุยกันหน่อยเป็นไงพี่ปอไปเจอกันนานไปไหนมา
อยู่โคราชนี่แหละครับ
อยู่โคราชโคราชเนาะวันนี้เราก็จะมาวันนี้นะครับเพื่อนๆเรามาเทศกาลในการกินปลาแล้วครับผมวันนี้ถือว่า เราขับมาตั้งแต่ในตัวเมืองมายันนอกเมืองเนาะที่ลำตะคองใช่ไหมพี่ยุทธ
ใช่ครับ
เส้นทางของเราเราเรามาที่เทศกาลกินปลาแล้วก็เขาจะมีงานบอลลูนด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่แม่น้ำลำตะคองนะครับผมกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยครับ อยู่ที่ ภูเขาที่นี่ก็จะตัดเป็นรูปหัว หัวหัวอิโต้นะครับ อยู่ใกล้ๆกับเขายายเที่ยงนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูแล้วข้างหลังน่าจะเขาน่าจะจับปลาได้นะครับ เราไปดูกันก่อนเลยนะครับไปเพื่อน อ่านี่นะครับ เรามากับพี่หมูออรี่ไทยแลนด์ของเราแล้วนะครับผมวันนี้พี่หมูพาเรามาทำอะไร
อ๋อวันนี้เราจะมาเกาะเอ่อดูวิถีของคนหาปลาหรือว่าเทศกาลกินปลาที่เขื่อนลำตะคองแห่งนี้นะครับผม
อ่า
อ่ารอดูพรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้จะมีปลาใหญ่หรือเปล่า
ว่าจะว่าปลาบึกปลายักษ์ปลาใหญ่อสุรกายที่จะติดหรือไม่นะพี่หมูเนาะ
ถูกถูก
แล้ววันนี้เราจะเราจะมาไหนก่อนพี่หมูว่าเราไปอะไรก่อน
อ่า วันเนี้ยคือเราอ่ะจะไปหาที่กางเต็นท์กับคนหาปลาเราจะไปเกาะคือไปเกาะดูชีวิตของเขาเลยแหละ
อ๋อก่อนดูชีวิตของเขาเลยใช่ไหมพี่หมู
ถูกแล้วเราก็จะนั่งเรือกับเขาไปว่าอ่าเขาใช้
ในการลงข่ายใช่ไหมที่พี่หมูเคยเล่าให้ฟังก่อนจะมาแล้วก็ดีลกัน
ถูก อ่านั่นไง นั่นไงไหนกำลังแบกแบกของลงไปแล้วฮะ
แบกของเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายในตอนที่เห็นชัดๆกัน
ถูก
อ่าตอนนี้เราก็ไปดูสถานที่พื้นที่ต่างๆเนาะ
ครับผม
ว่า ว่าลุ่มแม่น้ำที่นี่มีอะไรบ้าง
ใช่เนี่ยฮะก็ให้ดูให้ดูเลยเนี่ยแผนไว้ฝั่งนี้ได้เลยฮะ โอ้
ไหนแม่หมูโอ้โห
ฝั่งนี้ครับที่ว่าปลาปลาขึ้นนะครับก็คือต้องบอกว่าฝั่งเนี้ยหาปลาได้นะฝั่งนี้หาปลาได้ถ้าหลังหลังนี้ไปตรงเนี้ยหาปลาไม่ได้นะครับคือมันเป็นเขตอภัยทานนะ
เขตพระราชทาน
ตรงนี้ ตรงนี้หาปลาไม่ได้นะครับตรงนี้หาปลาไม่ได้
อ่า
เนี่ยฮะจากฝั่งเนี้ยหาปลาไม่ได้แต่ถ้าฝั่งเนี้ยหาปลาได้
อืม
ประมาณนี้เลย ก็รอดูกันครับผม
รอลุ้นกันนะว่าวันนี้เราจะไปไหนให้เพื่อนได้รับชม
วันนี้เราจะไปนอนตรงหลังวัดเขาน้อยนะครับตอนนู้นเลยนะ
โอ้
ครับเดี๋ยวเราไปกันครับผม
ไปครับไปครับไป นี่นะครับนี่พี่ปอเจ้าพ่อพาหลงนะครับเดี๋ยวเราฝากช่องไว้นะครับเพื่อนๆก็สุดยอดเราได้มาด้วยกัน นี่นะครับพยุทธอีกคนนึงนะครับเนี่ยโอ้โห สวัสดีครับไปพยุทธเดี๋ยวเราไปด้วยกันกันเลยวันนี้ ตรงไหนนะพี่ปอ
คาเฟ่หรือเปล่า
เป็นภูคาเฟ่เส้นทางบน ไปพี่ปอไปเราเดินทางกันต่อ ไปครับเพื่อนเราเดินทางกันต่อ วันนี้เราจะมีอะไรดีๆให้เพื่อนได้รับชมกันเลยไปครับลุยเทศกาลกินปลาของเขื่อนลำตะคองลุ่มน้ำแห่ง ภาคอีสานของเราลุย
ตอนนี้นะครับเพื่อนๆผมพวกผมก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปกางเต็นท์ข้างล่างที่หลังวัดเขาน้อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เขาจะมาแข่งกันหาปลานะครับ เพราะว่าเรามาในช่วงเทศกาลกินปลานะครับที่เขื่อนลำตะคอง
ใช่ไหมครับขนมจีนใส่แก้ว
ไม่ทันแล้วครับแม่ผมลงโซเชียลแล้วเนี่ย
เหรออุ้ยตาย
สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
ช่วยหมดครับช่วยหมด เอาช่วยหมดเอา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 
ขายดี
ผมผมมีถ้วยพิเศษได้ไหม
เอาเอา
ได้ได้ได้เลยครับ
ได้ครับ เฮ้ยช่วยเรามีนี่ เนาะ
คุณยังอยู่เหรอคะ
ผมจะนอนอยู่นี่ครับเพราะว่าผมมาทำคลิปปลา
เหรอ เหรอ
ผมมาทำแบบนี้พวกนี้ YouTube มาเลยครับแม่
ค่ะโอ้ดีมากเลย
มาช่วยโปรโมทลำตะคองแห่งนี้
ค่ะอ่าแกะ
ยาป่าละสองชุดครับ เอาป่าเอาป่าผมเอาป่า
อ่าแกะ
ที่เหลือเอาเป็นกะทิก็ได้ที่เหลืออะไรก็ได้ครับ
กะทิหมดครับ
อันนี้ก็มี
ครับ
มีใส่ไตปลากับน้ำยาป่า
กะทิหมดเกลี้ยงเลย
เอาไตปลาผมก็ได้ครับ
ก็นี่ฮะ นี่เลยฮะ
มีใบนี้ด้วยคุณเป็นไหม
เอาเอากินกินกินครับอันนี้
กินเป็นกินหมด
เหรอ
คือน้ำยาป่านะครับขนมจีนขนมจีนแก้วนะครับเออ
อ่า
ขนมจีนแก้วอ่ะมีที่นี่ที่เดียวนะครับที่เขื่อนลำตะคอง
เคยไหมครับเคยไหมครับ
ใช่ไหมพี่
ไม่
เคย
เอ
เคย
กินไหมครับ
อ อ่าขนมจีนแก้วนะครับนี่เลย
แก้ว เก็บเลยช้อนนึงครับ
เอาตะเกียบมาตะเกียบมาโอ้โห
ตะเกียบมาคุยคุณคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเอาแม่แม่แม่เอาผักใส่หน่อย
นี่ ไปนางรักไหมคะอ้าว
ครับโอ้มามา
เทเลยไหมครับ
ขนมจีนป่าครับ
เลยเลยเลยเอาอะไรเอาอะไร
อร่อยครับ
ขนมจีนมันไม่มีอีกนะ
ไม่อยากกินใส่ถ้วยอยากกินใส่จานดีไม่ไม่เอาครับขออนุญาต พี่ใส่
ได้กินขนมจีนถ้วยครั้งแรกนะครับผมกับกับพี่ๆกับป้าๆนะครับ
เฮ้ยขนมจีนแก้วดิ
ขนมจีนแก้วเลยเขาเรียกนะครับเนี่ยอร่อยมากเลยครับ
อืม
อืม อืม
โอ้ขนมจีนแก้วนะ
อร่อยมากเลยครับผมไป
แม่อร่อยไหมน้อง
มากครับเต็มปากเลย ขนมจีนแก้วครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ
จีนแก้ว
ที่เขื่อนลำตะคองนะครับ งานเทศกาลกินปลานะครับอยากให้เพื่อนๆได้มากินนะครับ ขนมจีนแก้วนะครับ น้ำยาป่า อร่อยจริง
มีหลายน้ำยาครับ
หนึ่งซื้อซื้อมากี่บาทเนี่ย
ห้าสิบบาท มันเป็นถ้วยห้าสิบ
โอ้สกแตน
เยอะกว่าบ้านผมอ่ะ บ้านผมห้าสิบหน่อยเดียว
อืม
ไม่อะไรพี่
พี่กินยัง พี่กินยัง
กินแล้ว
อ๋อ ถ้าไม่กินผมกินก่อน
ยัง กินมาแล้วกินนั่น
ตอนนี้เราได้ขี่มอไซค์มายังจุดท้ายเขื่อนของถนนมิตรภาพแล้ว เป็นสุดท้ายของเขื่อนที่ทุกคนจะมามักจะมากางเต็นท์ที่นี่ ผมได้เตรียมนำสัมภาระที่อยู่ข้างบนหลังรถแล้วก็เต็นท์เพื่อมากางเต็นท์ที่อยู่ตรงนี้ และคืนนี้จะเป็นที่หลับนอนของพวกเรา
ทับทับพี่กลางไหม ไม่มีทับใหญ่ มีทับไหม
โอ้ยโอเคครับเพื่อนๆเราก็เหนื่อยมากแล้วครับเราไล่กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เราก็จะนอนกันที่นี่แหละครับริมริมน้ำลำตะคองลุ่มน้ำลำตะคองที่นี่นะครับนี่ครับเต็นท์ของเรา โอ้โหสดชื่นมากเลยครับเราก็ได้ที่พักที่ว่าติดกับริมน้ำเลยนะครับเนี่ยเราก็มากับหลายๆคนกับทีมไม่ว่าเป็นเจ้าพ่อพาหลงพี่ปอพี่ดวงแล้วก็พี่ยุทธแล้วก็พี่หมูแล้วตัวสำคัญเลยที่เรามาร่วมเดินทางกันนะครับผมอ่า เอา
ยาวเลยนะ
พี่ดวงพี่จะไปก่อไฟจริงเหรอ
ไว้ก่อไฟครับทั้งคืนครับคืนนี้
ทั้งคืนทั้งคืนพี่ปอรู้สึกไงบ้างครับมาที่นี่
ดีดีดี
นี่นะครับ คือบรรยากาศของเราแล้วครับที่เราได้กางเต็นท์ไว้ที่นี่ นี่นะครับรถของเรานะครับ นี่ครับพี่ยุทธนี่มาจากนครสวรรค์แล้วครับนี่พี่ยุทธสุดยอดเลยนี่ครับเต็นท์ของเราแล้วพี่ดวงนะครับ เนี่ยที่เอาไฟมาก่อกันนะครับ อ่านี่แหละครับก็เป็นที่เรียบร้อยของทีมแก๊งซีเราที่มาที่นี่กับลุ่มน้ำลำตะคองของเราแล้วครับเนี่ยเราก็จะกางเต็นท์ทิ้งไว้นะครับ ก็บรรยากาศตอนเย็นน่าจะมีเป็นการตั้งเวทีเวทีคอนเสิร์ตที่นี่นะครับอ่านี่นะครับบรรยากาศอยู่ริมริมแม่น้ำเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวตอนกลางคืนเราไปดูวิถีในการที่เขาไปล่าปลาบึกหรือปลายักษ์กันในลุ่มน้ำนะครับ เราจะลงตะข่ายกันนะครับผมอ่านี่นะครับ ตอนเย็นเราไม่แน่ว่าเราจะหาอะไรกินกันภายในวันนี้ว่าเราจะทำอะไรกินกันนี่นะครับ อ่าตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวที่จะเดินทางเพื่อไปชมตลาดปลาในยามเย็นนะครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าครับเขาจะนำปลาจากเขื่อนลำตะคองที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นมาเพื่อจำหน่ายที่อยู่ด้านบนนะครับเราก็เตรียมตัวที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูตลาดปลากันโอ้นี่นะครับชีวิตที่สดใสและสดชื่นรวย ตอนนี้นะครับค่ำคืนนี้เรามาที่ตลาดท่างอยข้างในก็เป็นหมู่บ้านเนาะข้างในเรามาซื้อของกันว่าคืนนี้เราจะทำอะไรพี่หมูทำอะไรกิน
ยังไม่รู้เดี๋ยวต้องดูเมนูว่ามันมีอะไรอ่ะ
เหรอมีอะไรกินก็ก็กินนั่นแหละเนาะ
ต้องถามตัว
พี่ดวงอะไรไหมพี่ดวง
ดูแป๊บนึงก่อนนะ
ครับไปอยู่บนบ้านอะไรแล้วพี่หมูเนาะ ไปครับพี่หมูพี่ดวงกำลังถือของกันนะครับเนี่ย โอเคครับผมก็ได้เป็นน้ำนะครับในการเอาไปกินด้วยกันนะครับผม รถเยอะหน่อยเนาะ วันนี้เป็นงานเทศกาลกินปลาเลยเนาะที่เขื่อน
วันนี้เขามาลองไฟกัน
ใช่เหมือนเข้ามาลองไฟงานเพิ่งเปิดเปิดพรุ่งนี้วันแรก ใคร ไปครับ
และจุดตรงนี้นะครับก็เป็นงานของเทศกาลกินปลานะครับ ก็ที่นี่ก็จะเป็นทั้งถนนคนเดิน แล้วก็จะมีงานเป็นงานบอลลูนนะครับ แต่ว่าพวกนี้เขาน่าจะเอาของมาลงนะครับ วันนี้เป็นงานที่เขากำลังเปิดงานวันแรกเลย
ตรงนี้แล้ว
ตอนนี้นะครับก็น่าจะเป็นกิจกรรมตอนสุดท้ายนะครับ ในการที่เราจะต้องทำกับข้าวกินแล้วก็เรารอเวลาพักผ่อนในยามค่ำคืนนี้เพราะพรุ่งนี้เช้าเราจะมีเวลาที่ต้องเดินทางไปอีกยาวไกล
สี่เหลี่ยมหรืออะไร ดูว่าเป็น สี่เหลี่ยมหรือว่าอะไรทางหมูป่ะ
หุงข้าวครับ ตอนนี้หุงข้าว
ตอนนี้ผมกำลังหุงข้าวให้พวกเรากินกันนะครับเนี่ยด้วยหม้อสนามที่เราได้มา
หม้อหนึ่ง อ่าฮะ
ตอนนี้หุงข้าวพี่ดวงก็กำลังทำกับข้าวนะครับ ในการทำกระเทียมนะครับผมเนี่ย
นี่นี่นี่ดูข้าวด้วยข้าวไหม้หรือเปล่าดูดิ
ได้ครับ
เอาไหมพี่มาเกี่ยวกับพี่ไหมพี่ขยับไหม
เอาคุรุสภามาเล่น
เฮ้ยน่าเล่นจริง
จับที่โกลเด้นแลนด์ปึ๊กเอาคาราโตะมาโกลเด้นแลนด์ปึ๊ก เข้าออกก็ออกเข้ามันจับเลยจับเลยจับประตูหน้าโกลเด้นแลนด์เลย
แต่บางครั้งจะขึ้นไหมอาจจะไม่ขึ้นก็ได้อาจจะแบบไปถ่ายริมก็เอาปลาขึ้น
คิดดูแล้วกันจับที่โกลเด้นแลนด์ได้ล้านสี่ แล้วมันจับรถ
ขึ้นขึ้นท่าตอนเช้าเลย
ไปไว้อยู่หน้าโพกลางที่เป็นข่าวไหม
นี่นะครับ
ชัดไหม
โอเคครับคืนนี้เราก็ได้ทำกับข้าวกินกันเนาะ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวที่จะกินกับข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็เราค่อยลงไปนอนนะครับ วันนี้อ่าเนี่ยครับได้กับพี่หมูนะครับที่เรามากินด้วยกันเนาะได้กับข้าวกัน กับข้าวเยอะมากเลยพี่หมูเนาะวันนี้เนาะ
อืมดูเมนู
ดูเมนูนะครับ